นนท์เป็นคนหนึ่งที่ถูกถามเรื่องความรักกับพี่แอฟ ทักษอรความรักของพี่แอฟในวันนี้ครับ อายุที่น้อยกว่าเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจมากน้อยแค่ไหน
ไม่มีผลค่ะ ไม่มีผล มันไม่เคยมีผลมาตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ เพราะว่าแอฟไม่ได้มีโจทย์อยู่ในใจ
พี่แอฟเขาเป็นคนที่น่ารักอะครับแล้วเราก็เหมือนกับมีคุยกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่แบบ แล้วเขาจะเป็นคน เวลามีอะไรก็จะมาถามเราแบบเรื่อง acting อะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีที่ผมรู้สึกว่าอยากชวนพี่แอฟไปทานข้าวจังมันมีเรื่องอยากปรึกษาก็พาเขาไปหมายถึงว่าก็ไปทานข้าวด้วยกัน
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาวขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นนกุลพูดแล้วความสัมพันธ์แอฟ ทักษอรชมน่ารักมีมุมเซอร์ไพรส์เยอะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ตกเป็นข่าวจิ้นกับนางเอกหน้าหวานแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญสำหรับพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลนะคะที่มีโอกาสโคจรมาร่วมงานกันแม้ละครเนี่ยยังไม่ได้ on แต่เคมีเนี่ยดีดีแฟนๆจิ้นเพียบแถมยังมีโมเมนต์ที่ทั้งคู่นะคะดูสนิทสนมกันจนกองเชียร์ที่คอยลุ้นเนี่ยอยากให้ in love กันจริงๆนอกจอ ล่าสุดนะคะพระเอกหนุ่มนนกุลนะคะก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวดังกล่าวนะคะโดยนักข่าวเนี่ยได้ถามว่า ก่อนหน้านี้มีข่าวแซวกันเรากับพี่แอฟจริงๆอย่างที่พี่แอฟบอกครับเรามีซีรีส์ด้วยกันแล้วหลังจากเล่นซีรีส์จบพี่แอฟเนี่ยเป็นคนที่น่ารักก็ยังมีจุดคุยกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆและเวลาเขามีอะไรก็มาถามเราเรื่อง acting หรือว่าบางทีที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากชวนพี่แอฟเข้าไปทานข้าวจังมีเรื่องอยากปรึกษาก็ไปทานข้าวด้วยกันมีคลิปนึงเดินกับน้องปีใหม่ด้วยหลายคนเนี่ยบอกว่าน่ารักจังเลยใช่ๆที่ม.มหิดลอย่างที่พี่แอฟพูดเลยครับคือผมเนี่ยเป็นศิษย์เก่ามหิดลแล้วเหมือนพี่แอฟเนี่ยได้ยินมาว่าที่มหิดลมีจัดงานนี้นะคอนเสิร์ต Beauty and the Beat เด็กจะชอบเราเนี่ยมีคุยกับพี่แอฟเขาอยู่แล้วก็เลยเสนอตัวว่าเดี๋ยวผมหาบัตรให้ผมเป็นศิษย์เก่าเดี๋ยวผมไปช่วยดูแลให้เลยแล้วกันแล้วก็หาตั๋วให้แล้วก็ไปด้วยกันจริงๆพอเราได้ร่วมงานกันก็เลยสนิทกัน ใช่ๆก็รู้สึกโชคดีมากๆที่ได้รู้จักกับพี่แอฟครับช่วงที่มีข่าวแซวออกมาได้คุยกับพี่แอฟแม้ว่ากระแสเป็นแบบนี้นะ คุยครับคุยครับก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าทำให้คนดูรู้สึกมีความสุขได้แล้วก็ยินดีมากๆแล้วก็ฝากติดตามละครพวกเราด้วยนะครับ เครียดกับเรื่องกระแสที่ออกมาไหมเพราะเราเองเนี่ยก็ต้องเล่นอีกหลายเรื่อง ไม่เครียดเลยผมมองว่าเป็นด้านบวกซะด้วยซ้ำเวลาเห็นแฟนๆจิ้นกันชอบเคมีที่เราอยู่ด้วยกันมันก็เป็นสิ่งที่ให้เห็นชัดแล้วว่าถ้าละครเราออนมันก็คงจะดีมันก็คงจะออกมาดีแล้วก็จริงๆมันไม่ใช่แค่ผมกับพี่แอฟหรอกพี่แอฟเล่นกับคนไหนก็เคมีพุ่งไปหมดพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดกว้างและก็แสดงดี ได้ร่วมงานกันพี่เขาเป็นคนยังไง เป็นเหมือนที่เราคิดไหม หลายคนเนี่ยมองว่าเขาเป็นคนนิ่งๆเรียบร้อย ก็เรียบร้อย แต่ว่าเรียบร้อยน้อยกว่าที่ผมคิดไว้ สรุปว่ายังเรียบร้อยมากๆ คือเขาเนี่ยจะมีเล่นมุกอะไรบางอย่างที่ผมเนี่ยไม่คาดคิดว่าเขาจะเล่นแบบนี้ หรือการกินผมก็ไม่คาดคิดเวลาเขากินอาหารปกติ เขาก็กินคำเล็กๆ แต่พอเป็นของหวานก็จะ เข้าไป ผมว่ามันก็เป็นมุมน่ารักน่ารักที่เราเห็น ก็ไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะชอบกินขนมหวานขนาดนี้เลยใช่ไหม เขามีเรื่องเซอร์ไพรส์เราเยอะเหมือนกัน มีเยอะครับ หลายคนเนี่ยจะมองว่าพี่เขาช้าๆหน่อยค่อยๆมองเป็นแบบนั้นไหม ก็จริง แต่ผมว่าเป็นบุคลิกที่เป็นตัวเขามากๆ น่ารักครับ ย้อนกลับไปวันที่จะมาร่วมงานกัน คิดว่าเราเนี่ยจะปรับจูนกันได้ไหม เพราะว่ามาคนละสาย ด้วยความที่หารักด้วยใจเธอเนี่ยยังเป็นซีรีส์อยู่ตัวผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุ้นชิน แต่ตัวพี่แอมเนี่ยต้องเป็นคนที่ปรับเข้าศาสตร์นี้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมีให้คำแนะนำพี่เขาได้บ้าง แต่สุดท้ายพอตอนเวิร์กช็อปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะออกมาสบาย ณ ตอนนี้คนยกให้เป็นเคมีสาธารณะจิ้นหลายคนมากเลย ก็ขอบคุณมากๆครับ หวังว่าจะติดตามผลงานผมทุกเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องหารักด้วยใจเธอ กับพี่แอฟคนดูเตรียมจิ้นได้เลยไหม ก็ถ้าชีวิตจริงคุณจิ้นได้ ผมหมายถึงว่าในละครก็อาจจะจิ้นได้ไม่ยาก ตอนนี้คนที่เชียร์ คนที่ลุ้นเรากับพี่แอฟเนี่ยเราก็ไฟเขียว ครับครับ ดีมากๆครับ ก็หวังว่าจิ้นในชีวิตจริงแล้วก็อย่าลืมติดตามในซีรีส์ด้วยนะครับ
เขาแซวกันเรื่องเรากับพี่แอฟเนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม <chuckles>
เออ
ครับก็ อย่างจริงๆคืออย่างที่พี่แอฟบอกเลยครับก็คือเราต่างคนมีซีรีส์ด้วยกันแล้วเราก็ แล้วหลังจากเล่นซีรีส์จบเนี่ยเราก็ยังมีเขาเรียกไงนะคือพี่แอฟเขาเป็นคนที่น่ารักอะครับแล้วเราก็เหมือนกับมีคุยกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่แบบ แล้วเขาจะเป็นคน เวลามีอะไรก็จะมาถามเราแบบเรื่อง acting อะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีที่ผมรู้สึกว่าอยากชวนพี่แอฟไปทานข้าวจังมีเรื่องอยากปรึกษาก็พาเขาไปหมายถึงว่าก็ไปทานข้าวด้วยกัน
อืมแต่เหมือนมันมีคลิปหนึ่งที่ออกมาเนาะเดินกับปีใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนก็โอ๊ยน่ารักจังเลย
อา <chuckles> คลิปที่มหิดลใช่ไหมสิทธาคารก็
เออ
คือผมอะอย่างที่พี่แอฟพูดเลยครับเหมือนทุกอย่างก็คือ
อืม
หนึ่งคือเราเป็นศิษย์เก่ามหิดลแล้วเหมือนกับว่าพี่แอฟเขา เหมือนได้ยินมาว่ามหิดลเขามีจัดงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเป็น
อืม
Beauty and the Beast เนาะก็เหมือนกับเด็กๆจะชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็คือเรามีคุยกับพี่เขาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วผมก็เลยเสนอตัวว่างั้นเดี๋ยวผมอะเดี๋ยวหาบัตรให้เพราะผมเป็นศิษย์เก่าที่นู่นแล้วผมก็เลยเดี๋ยวผมไปช่วยดูแลให้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม อืมอืม อา อืมเราก็เป็นฝ่ายจัดแจงให้เขา <chuckles>
ใช่ๆแล้วก็ <chuckles> แล้วก็เลยหาตั๋วให้แล้วก็ไปด้วยกันครับ
เออ อืม อืม
ใช่ๆๆ
จริงๆแปลว่าพอเราได้ร่วมงานกันก็เลยเหมือนสนิทกัน
ใช่ๆก็รู้สึกโชคดีมากๆครับที่ได้รู้จักกับพี่แอฟ
อืม อืม
อย่างช่วงข่าวที่ออกมาที่เขาแซวๆกันน้องนนท์ได้คุยกับพี่แอฟไหมครับว่าแบบเฮ้ยกระแสเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
คุยครับก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่
เออ
เขาเรียกไงนะถ้ามันทำให้คนดูมีความสุขกันได้เราก็ยินดีมากๆแล้วก็
อืม
ฝากติดตามละครก่อน หารักด้วยใจเธอ
<laughs> จริงๆเออ
Find Yourself นะครับผม
จริงๆเครียดกับกระแสที่มันออกมาไหมเพราะเออเราก็ต้องแสดงละครแบบในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะถูกจิ้นกับ
อ๋อ ไม่เครียดเลยครับไม่เครียดเลยผมมองว่ามันเป็น ด้านบวกเสียด้วยกว่าด้วยซ้ำเนาะเวลาเราเห็นเขา แฟนๆจิ้นกัน ชอบเคมีที่เราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ ให้เห็นชัดแล้วว่าเออถ้าละครเรา on เนี่ยเออมันก็คงจะดีเนาะมันก็คงจะออกมาดีแหละแล้วก็ด้วยความที่จริงๆมันไม่ใช่แค่ผมกับพี่แอฟหรอกครับผมว่าพี่แอฟเล่นกับคนไหนก็เคมีพุ่งกันหมดแหละเพราะพี่เขาเป็นคนที่
อืม เออ
ค่อนข้างเปิดกว้างเนาะแล้วก็แสดงดีครับ
อืม ไม่งั้นถามระหว่างที่ร่วมงานมาพี่เขาเป็นคนยังไงเป็นเหมือนที่เราคิดมาเพราะหลายคนมองว่าพี่แอฟเป็นคนนิ่งๆเรียบร้อย
อืม
ครับ
แต่พอได้ร่วมงานแล้ว
ก็เรียบร้อยแต่ว่าเรียบร้อยน้อยกว่าที่ผมคิดไว้
แอบดี
ร้อยไม่ สรุปคือยังถือว่าเรียบร้อยมากๆ
เออ
แต่น้อยกว่าที่ผมคิดไว้คือ
อยู่ครับแต่น้อยกว่าที่ผมคิดไว้คือเหมือนกับเขาจะมีเล่นมุกอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยไม่คาดคิดว่าเขาจะเล่นมุกอย่างนี้หรือว่าการกินอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้คาดคิดว่าเออเวลากินข้าวปกติเขาจะกินแบบคำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นของหวานปุ๊บก็จะแบบ
อ๋อ
หลบเข้าไปแล้วผมว่ามันก็เป็นมุมน่ารักๆที่เราเห็นแล้วเรารู้สึก
ที่ตกใจว่าไม่คิดว่า
เออเขาแบบโอ้เขาชอบกินของหวานขนาดนี้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่แอฟมีเรื่องเซอร์ไพรส์เราเยอะเหมือนกัน
มีเยอะครับ
เออหลายคนมองว่าเขาเป็นคนแบบช้าๆแบบจะมองก็ค่อยๆเป็นงั้นไหม
ครับผม ก็จริง <laughs> เรื่องจริงครับใช่แต่ผมว่ามันเป็นบุคลิกที่เป็นตัวเขามากๆเป็นเอกลักษณ์ที่น่ารักครับผม
<laughs> แปลว่าอันนี้จริง เออ
ที่จริงกับพี่แอฟนี่คือคนดูเตรียมจิ้นได้เลยมั้ย
อืมก็ถ้าเกิดชีวิตจริงคุณจิ้นได้ผมหมาย
เออ อย่าหยุดหายใจลูก
เออ
<laughs> ผมหมายถึงว่าคิดว่าก็น่าจะในละครก็อาจจะจิ้นได้ไม่ยากครับผม
แล้วตอนนี้คนที่เขาเชียร์เราลุ้นเรากับพี่แอฟก็คือแบบนนกุลก็ไฟเขียวเนาะ
เออ
ครับครับดีดีมากๆครับก็หวังว่าจะ
อืม
จิ้นในชีวิตจริงแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ด้วยนะครับผม
สรุปสถานะตอนนี้ความสัมพันธ์นนกุลกับพี่แอฟนะคะ ก็ร่วมละครด้วยกันทำให้สนิทกันนะคะ กับข่าวที่แฟนๆเนี่ยลุ้นเชียร์แล้วก็จิ้นแล้วก็ฟิน ก็ไม่ขาดค่ะแถมงานนี้นะคะพระเอกรุ่นน้องเนี่ยก็มีหยอดชมพี่แอฟด้วยนะคะว่าน่ารักงานนี้นะคะ เราเนี่ยก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปแหละค่ะว่า จากคู่จริงที่แฟนๆเชียร์เนี่ยจะเป็นคู่จริงหรือไม่ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ